สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ปูกับพาปุบปับไปเฮ็ดพาสปอร์ตค่ะ เพราะว่าครั้งที่แล้วนั้นเอกสารมันบ่เรียบร้อย เอกสารมันขาด ก็เลยนัดเวลาใหม่ค่ะ ก็เลยได้ไปกันมื้อนี้ล่ะ ก็ออกกันแต่เช้าค่ะ ออกรถออกก็ 7:55 ไปฮอดพุ่นก็ 10 โมงเช้า ก็เวลาเฮ็ดก็บ่ายโมงค่ะ แล้วก็เวลาเอาแล้วก็ย่างชิวๆกันสองแม่ลูก ในเมืองหลวงพาปุบปับ พาเท้าเหียนนั่นไปเลาะเมืองหลวงก่อนค่ะ ใครอยู่ ในบนรถมันมี Wi-Fi ให้อยู่ก็เลยแม่ปูเอาโทรศัพท์มาสองเครื่องก็เลยได้ให้เพิ่นนั่น พอได้เบิ่งบ่เซ็งอะค่ะได้ตื่นเต้นเบิ่งเหียนตื่นเต้น ปั๊บ ปั๊บจะไปไหน
Åka borta.
เอาหันมาดูก่อนสิปั๊บบอกก่อนสิปั๊บจะไปไหน
Borta.
ฮะ
Borta.
Åka
Borta.
Åka bussen
Ja.
อ๋อ
Och inte.
อันเด็กน้อยบ้านนอกค่ะได้นั่งรถ <laughs> เบิ่งวิว <laughs> เบิ่งวิวข้างทาง
Ja, så hur mycket skulle det vara i vanliga fall då? Eller tar de bort från det
อันมีแต่ผู้เฒ่าค่ะ เต็มรถอยู่ <laughs> อัน มีแม่ปูกับปุบปับแล้วก็อีกสองคนที่ว่าอายุ อ่อนๆลงจักหน่อยแหน่นอกนั้นมีแต่คณะผู้เฒ่าเขาเจ้าไปเที่ยวมั้งค่ะเขาเจ้าใส่เขาเจ้าไปเที่ยว นี่แต่คนผู้เฒ่าเต็มเลย ปั๊บจะไปไหนนะบอกอีกทีนึงก่อนสิไหน ไหนหยิกเนื้อขาดเลย นั่งดีๆ อันตื่นเต้นหลายบ่อยู่ซื่อๆค่ะ ใส่อันเข็มขัดไทยกะ หลุดออก เดี๋ยวแม่ปูสิจับล็อกใหม่อยู่ เดี๋ยวนะคะ
Mamma inte bälte.
Nej, polisen. ไม่ใส่ bälte ได้ยังไง ไม่เอา เดี๋ยวตำรวจจับ เสียตั้ง2,000แม่ไม่มีตังค์นะ
Jag får lite.
อ๋อ det polisen. Polis kommer betala 2000.
Lite.
อ๋อ 2000 mycket pengar. อัน ยังคงอันมีไข้อยู่เด้อค่ะ ยังคงมีน้ำมูกมีไข้อยู่ แต่ว่าแม่ปูให้กินยาไปแล้ว แล้วก็เอายาไปนำ ติดยาไปนำ เฮ้ย วันนี้เราจะไปเที่ยวสต็อกโฮล์มนะ วันนี้ไปหาสต็อกโฮล์ม ไปหาพี่ๆ ไปหาพี่ๆที่สถานทูตเนาะ
Nej, inte jag.
เออไม่ใช่ยายอันเจ้าหน้าที่สถานทูตบอกว่าวันที่7เจอกันนะไอ้แสบว่าซั่นเด้ อัน กิตติศัพท์ กิตติศัพท์อันแค่เจอปุ๊บปั๊บมือเดียวกะ เป็นที่เลื่องลือล่ะพวก เจ้าหน้าที่สถานทูตเขา รอเจออีกรอบนึงมื้อนี้ค่ะ <laughs> เพราะว่ามื้อที่ว่าอันวันที่25ที่ว่าพาน้องเพชรไปเฮ็ดอันอยู่แยบเลนที่อัน สถานทูตสัญจรนะคะ
Mamma, inte fel.
อันเพิ่นได้สร้างวีรกรรมไว้ โปรยเสน่ห์ไว้ให้อันสาวๆสถานทูต เขาให้ฉายาพี่แสบแล้วพี่แสบแล้วลูก เฮียนแสบ
Mamma, inte
ไหนอย่าถอดออก